วันนี้มาแสดงความยินดีกับเพื่อน
ใช่ครับวันนี้มาแสดงความยินดีกับบูมเพื่อนเพื่อนเพื่อนสาวสุดสวยในในการเปิดเปิด
อ่ะ
งานร้านใหม่ในสาขาอีกสาขาหนึ่งที่วังหินก็เลยมาร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนสุดสวยครับ
อ่ะแล้วได้ชิมรสชาติยังมันเหมือนกับสาขาแรกไหม
อืม มันก็แตกแตกต่างหน่อยนะครับตอนนั้นสาขาแรกอ่าไออ่าเขาเรียกว่าอะไรความเค็มอาจจะมีอยู่นิดนึงแต่วันนี้ความเค็มมาเต็มลูกสูบเลยครับ
อ่ะ แล้วกินเสร็จแล้วหิวน้ำไหม
กินเสร็จแล้วตอนนี้แบบว่า
คอแห้งนะ
เสียงไม่ไม่ไม่ขึ้นมา
เพราะที่นี่เขาการันตีนะใส่ทุกอย่างที่นัว
การันตี อาใส่บางที่นัว
ใช่ไม่ว่าจะผงชูรสรสกิน
ไม่น่าเสียงก็เลยหายออกไปเลย
อ่ะอวยพรเพื่อนหน่อยสำหรับร้านใหม่สาขาใหม่สาขาที่สอง
ก็ตามจริงก็ยินดีกับทุกๆความสำเร็จของเพื่อนเลยเห็นเห็นตอนนั้นเขาเป็นสปอนเซอร์ของมิสแกรนด์ด้วย
อ่า
ยินดียินดีแล้วก็ยินดีกับสาขาที่เปิดใหม่ที่วังหินด้วยขอให้กิจการนี้เฮงๆปังๆได้ข่าวว่าเปิดถึงเช้าเลยนะเดี๋ยวไปจะมาพาเพื่อนมากินบ่อยๆครับ
อ่า
เจ้าของร้านจะอยู่ถึงเช้าไหมยังไม่รู้
ขอบคุณครับ
เออเจ้าของร้านจะอยู่ถึงเช้าหรือเปล่า
มันน่าจะอยู่ประมาณถึงประมาณตีหนึ่งมันก็น็อกไปแล้วครับ
อ่ะไปทีนี้มาเข้าเรื่องเราบ้างล่าสุดได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ
ครับ
ว่าตอนนี้เป็นศิลปินอิสระ
ค่ะ
อ่ายังไงคะ
ใช่ก็เป็นศิลปินอิสระคือรับงานอิสระอาจจะไม่ได้ผ่านทางค่ายแล้วเพราะว่าเราสิ้นสุดกับทางค่ายแล้วอ่าเราก็ออกมาเป็นผันมาเป็นศิลปินเต็มตัวเต็มรูปแบบรับงานผ่านทางบริษัทของเราคือคือก่อนหน้านี้เราพี่ๆอาจจะรู้ว่าเราตั้งบริษัทขึ้นมาเป็น
อ่า
ซี เอ็น พี Entertainment เราก็รับงานผ่านทางนี้มากกว่าครับ
อืม อืม
ใช่
เราอยู่ค่ายมานานไหมคะ
อยู่ค่ายมาประมาณ ถ้าถ้าในในในสัญญาก็คืออยู่ประมาณ สองสาม ปีครับแล้วก็แต่ถ้าในชีวิตจริงตั้งแต่เป็นพนักงานมาอยู่ประมาณเกือบหกปีแล้วครับอืม
การที่ออกมาแบบนี้มันตัดสินใจนานไหมคะ
อืมตามจริงเราก็ยังยัง ยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอาจจะแค่โยกย้ายในการทำงานเฉยๆครับมันก็เลยไม่ไม่ได้ใจวิวมากมันก็เป็นการดำรงชีวิตของเราครับ
จริงๆเราตัดสินใจนานไหมกับการที่แบบเราจะเลือกออกมามาอยู่มาเป็นทำทำบริษัทตัวเอง
อืม อืมมันก็ มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยนานครับประมาณปีปีที่แล้วเพราะว่า สิ้นสุดปีนี้ค่ายสิงห์เขาจะประกาศคืนสัญญาทุกๆคนเราก็เลยเราก็เลยอ่ะเราก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นเราก็เออเดี๋ยวไหนๆไปก็เปิดบริษัทแล้วเราก็เลยขอผันผันตัวออกเป็นศิลปินอิสระครับ
อันนี้ก็คือเหตุผลด้วยหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราผ่านออกมา
ใช่ครับอืม
มันเป็นเพราะอะไรทำไมค่ายถึงจะคืนสัญญา
เออจะคืนสัญญาให้กับศิลปินทุกคน
อืมมันน่าจะเป็นความเติบโตของแต่ละศิลปินแต่ละคนแต่ละท่านอย่างนุกปายเราก็มีงานบางทีมันก็ไม่ได้คงตัวเราก็เลยอ่าพี่พี่สิงห์เปิดโอกาสให้อ่ะ ถ้าใครสามารถที่จะจดต่อได้ก็จดต่อได้ แต่ถ้าสามารถคืนได้ก็คืนคืนให้ศิลปินท่านนั้นได้ตามความ ประสงค์ของแต่ละศิลปินครับ
อืมงั้นก็แสดงว่าคือการยกเลิกกันครั้งนี้ก็คือเขาเรียกว่าเคลียร์กันทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย
เคลียร์ เคลียร์กันเราก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันเสมอครับ
อืม
ถ้าสมมุติมีงานเทมาทางบ้านสิงห์บ้านสิงห์ก็โยนงานมาให้ทางบริษัทเราเหมือนเดิมครับ
อืมแล้วกับนุกตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
อืม กับนุกก็เหมือนเดิมครับก็ยังรับงานคู่แบบปกติเลยแต่อาจจะผ่านทางระบบบริษัทให้มันเป็นระบบมากขึ้น
อืม
แค่เท่านั้นครับใช่
ก็คือยังยืนยันว่าเรายังสามารถรับงานคู่กันได้อยู่ถึงแม้เราจะหมดสัญญากับทางค่ายค่ายหลักของเราไปแล้ว
ใช่ ใช่อาจจะมาจากเคยติดต่อค่ายก็มาติดต่อทางผู้จัดการพวกเราทุกคนครับ
อืม
อืม
แล้วแผนของเราสองคนจะมีโอกาสแบบว่ากลับมาแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนออกซิงเกิลหรือมีงานอะไรคู่กันอีกไหมอ่ะ
ซิงเกิลน่ะซิงเกิลในปีนี้มีครับเพราะว่าเราก็คุยกันคร่าวๆอยู่ส่วนเรื่องการรับงานก็ก็แบบเดิมหมดครับแต่แค่โยกจากผู้จัดการของค่ายมาเป็นของเราเองแค่เท่านั้นครับ
อืม อืม
อืมใช่
พูดถึงที่ผ่านมาเห็นไปเขาเรียกว่าอะไรนะทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือ
อ่า
เด็กๆเยอะมากอันนี้ยังไงคะ
ก็ถือว่าเป็นศักราชแรกของปีเราก็เลยไปช่วยเหลือน้องๆบนดอยเป็นความตั้งใจของปายตั้งแต่ปีแรกๆปีก่อนเราก็ไปมาที่จังหวัดน่านแต่ปีนี้เราไปที่เชียงใหม่ที่โรงเรียนมวาคีเรานำไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าเป็น
อ่ะ
มีตุ๊กตาที่พี่แฟนคลับพี่พี่แฟนคลับชอบนำตุ๊กตามามอบให้กับเราหน้าเวทีแล้วก็ส่งต่อรอยยิ้มให้กับน้องๆโดยการเอาตุ๊กตาไปแล้วไปก็มีจักรยานมีของใช้แล้วก็มีไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การกีฬาขนมขนมเราก็ ไปให้น้องไปสร้างความสุขถือว่าเป็นมอบในวาระปีใหม่ด้วยครับอืม
ก็คือเหมือนเขาเรียกว่าทุกอย่างของที่แฟนคลับให้มาเราก็คือจะเก็บไว้ตลอดแล้วพอถึง่วันหนึ่งเราก็จะเอาไปแบ่งปันให้กับน้อง
ใช อืมใช่ครับเพราะว่ารอบรอบที่แล้วเราก็เราก็นำไปมอบให้แล้วส่วนหนึ่งแต่ตัวตัวนี้ก็นำไปอีกส่วนหนึ่งใช่ครับ
ๆอ๋อ
เห็นรอยยิ้มน้องๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เราเป็นคนที่เห็นรอยยิ้มของน้องๆทุกคนมันเป็นความน่ารักที่อยู่ในในในใจของเราว่าน้องๆรับตุ๊กตาจากเราไปอ่ะ บางครั้งผู้ชายเขาได้ตุ๊กตาสีชมพูแล้วเขาก็เลยไปฟ้องฟ้องคุณครูว่าขอเปลี่ยนได้ไหมหนูไม่ชอบตัวนี้เลยเขาเลยขอเปลี่ยนตุ๊กตาใหม่แล้วมันเป็นความน่ารักแบบว่าเราไม่เคยเห็นโมเมนต์นี้ที่ไหนเราดีใจที่เราได้ ส่งต่อจากพี่ๆสู่มือน้องๆทุกคนครับ
อืม
แล้วอย่างปีหน้าจะมี plan แบบนี้ไหมจะทำไปเรื่อยๆทุกปีไหมอะไรเงี้ย
จะทำไปเรื่อยๆทุกปีอันนี้เคยเคยทำหอบฮักขึ้นดอยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่รอบนั้นคือรวมๆจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนแต่รอบนี้คือไปในนามบริษัทของ ซี เอ็น พี เราก็ไป ในโปรเจกต์ยิ่งให้ยิ่งได้แต่ครั้งแรกอาจจะมีพี่ๆแฟนคลับไปมอบไม่เยอะแต่ครั้งหน้าผมจะรวมพี่ๆแฟนคลับไปสร้างอ่าสร้างอ่าใช่เป็นเป็นไปร่วมด้วยกันด้วยครับ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่แบบวางไว้แล้ว
ใช่ อาจจะไม่ได้ไปแค่โรงเรียนเดียวเราจะไปหลายๆโรงเรียนครับ
ทำไมเราถึงตั้งใจอยากที่จะแบบเหมือนตอบแทนหรือว่าแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับไม่ว่าจะเป็นน้องๆหรือว่าสังคมอะคะ
เออตามจริงมันเป็นความใฝ่ฝันของปายตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วตั้งแต่ออกรถไอ้ยักษ์มาไอ้ยักษ์ที่มันสามารถขึ้นบนดอยได้มันเป็นความใฝ่ฝันของเราว่า
อ่ะ
เราอะเห็นตั้งแต่เด็กจนโตว่าบนดอยมันขาดเสื้อผ้าอากาศหนาวๆขาดของสาร อุปโภคบริโภคทุกอย่างเราก็เลยว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งอยากเห็นรอยยิ้มของน้องแล้วเราอาจจะมีโปรเจกต์ในในปีนี้ครับมีจะขึ้นเป็นคุณครูอาสากับน้องๆสุมซอยตันใช่ครับอืม
อืมทำไมถึงอยากไปเป็นครูอาสาคะ
เราอยาก เราอยากไปมอบความรู้เราอยากเห็น น้องๆทุกคนใน ในอีกเวอร์ในอีก ในอีกกลุ่มหนึ่งอะครับที่แบบว่าเขาอยากพัฒนาแล้วก็อยากใช้ความรู้ตรงนั้นต่อไป
อืม
ก็คือเราตอนเราไป รอบที่แล้วอะปายก็ไปถามน้องว่าน้องท่องเรือนได้ไหมท่องอ่านภาษาไทยได้หรือเปล่าเขาเขาสามารถทำได้ทุกอย่างเลยโดยที่เรามีทุนเดิมอยู่แล้วเราสามารถต่อยอดให้กับน้องๆได้ครับ
อ่า อืมอันนี้เราได้แบบว่าการสนับสนุนจากใครยังไงบ้างเพราะว่าการขึ้นไปเป็นครัวอาสามันมันนอกจากกำลังใจเนาะกำลังแรง
อืม อืม
เขาเรียกหลายอย่าง
อืม
การขนของการเดินทางทุกอย่างเลย
มันก็มีตอนตอนที่ขึ้นมารอบล่าสุดก็มีสสของโรงเรียนมวาคีสสที่ที่คุมที่นั่นเขาก็ให้ความอำนวยสะดวกไม่ว่าจะเป็นรถหกล้อหรือว่าเป็นคุณครูที่นั่นก็ให้การสนับสนุนอย่างดีเลยครับ
อืม
เออก็ค่อยประสานไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
เรื่องผลงานต่างๆไม่ว่าจะมีหนังมีอะไรโปรเจกต์
อ่ามีหนัง มีหนังที่จะฉายในเดือนเมษายนคือเรื่องปัชดะอันนี้เป็น เป็นตัวเซอร์ไพรส์รับเชิญมาครับแล้วก็ปีนี้ก็น่าจะมี หนังเป็นซีรีส์อีกให้ก็ฝากติดตามทุกด้วยนะครับผม
อืมซีรีส์ที่ว่านี่คือยังไงคะมันจะออกอากาศยังไงหรือว่ามันจะเริ่มถ่ายทำหรือยังอะไรไง
เออ อ่าตอนนี้ก็คือมีพี่ๆเขามาติดต่อแล้วมีไม่ใช่แค่ปายเป็นนุกกับปายครับอ่า
อืม อ่า
ก็คือเป็นแนวคู่จริง
ก็เรียกได้ว่าแฟนคลับเตรียมเตรียมรอรอดูได้เลย
ใช่
เป็นแนวไหนอะไรยังไงพอจะแบบใบ้นิดนึงได้ไหมครับ
เออ ไปไปนิดนึงได้ไหมลูก
เออ ไอ้ตรงนี้เราก็ยังไม่สามารถใบ้ได้เพราะว่าบทมันยังไม่ลงตัว
อ่าแต่คือยังไงได้เห็นแน่นอนงานคู่
อ่า ได้เห็นแน่นอนครับผมอ่า
แล้วปีนี้แฟนๆจะได้เห็นแฟนมีตของเราไหม
อ่า
แฟนมิตอาจจะเป็นแฟนมิตที่เราจัดขึ้นมาเองใช่ครับผมยังไงก็ฝากด้วยเพราะว่า
อืม
บาง มันจะมีคอนเสิร์ตที่ปายจะไปจัดอยู่ที่ศรีสะเกษด้วยเออ
อืม
อันนี้เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราเลยคะหรือว่าเป็นคอนเสิร์ต
ก็คือจะเอาน้องๆไม่ว่าจะเป็นนุกก็ไปแก๊งอามิโคทุกคนไปครับเออ
ก็คือได้เห็นความเซอร์ไพรส์ความพิเศษแน่นอน
ใช่
จริงๆโหโปรเจกต์เราเยอะขนาดนี้เรามีเวลาให้กับตัวเองยังไงบ้างอะเพราะว่า
เออ
งานค่อนข้างจะแน่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ปีนี้ มันจะเป็นแบบเดือนหนึ่งเราอาจจะรับงานไม่ค่อยเยอะอาจจะประมาณสิบงานหรือสิบกว่างานแล้วจะจะเป็นในเรื่องของการเรียนแล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพเพิ่มขึ้นไปด้วยอ่าแล้วก็จะแบ่งเวลาไปทำหนังบ้างใช่ครับมันก็เลย
ไปแล้วบริภายใต้บริษัทเราทำอะไรบ้างคะซี
เออ
พี เอ็น Entertainment มีอะไรบ้างที่เราทำอะไร
เออมีอะไรบ้างที่เราทำ
ตอนนี้มีขายของออนไลน์ครับไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อเสื้อที่เป็นโลโก้ของบริษัทแล้วก็มีชาหมักมีผลิตภัณฑ์มากมายไม่ว่าจะเป็นกำไลสร้อยทุกอย่างจะเป็นรวมอยู่ในนี้ครับ
อันนี้เราขายเองหรือว่ามีคนอื่นมาขายให้
อันนี้เราเป็นคนผลิตเองแล้วก็ขายเองครับใช่
แล้วการรับงานกับค่ายกับบริษัทมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
เออพอมาถึงวันนี้แล้ว
อื มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันแต่แค่เราต้องเป็นภาวะผู้นำมากขึ้นจากที่เราเคยตามว่าค่ายป้อนอย่างนู้นอย่างนี้ให้เรามาทั้งหมดกลายเป็นเราที่จะต้องยื่นมือให้กับทุกคนยื่นแบบว่ามันก็เหมือนทำงานเป็นครอบครัวครับตอนนี้ไปก็ดูแลไม่ว่าจะเป็นบริษัทนักดนตรีแล้วก็ทีมงานบุคลากรทุกคนเลยมันก็เป็นเรื่องที่ท้าทายอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังพยายามทำให้ดีที่สุดอยู่ครับ
มันเหมือนก็ทำให้เราโตขึ้นด้วย
ใช่ครับอืม
โอเคนะ
แล้วก็มี เออ
มีอะไรไหม หมดแล้วยัง
ไม่มีแล้วมีแล้ว
ไอ้นะ
โอเค ยังไม่มาสี่ชั่วโมงนะ
ขอบคุณครับผมตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าผู้จัดการเขาไปไหนครับ
ใครเป็นกระเทย
ใครเป็นกระเทย
เธอไม่ร้านร้านเขาที่เธอเธอหมูกระทะที่มีหมาน่ารักน่ารักอะครับแล้วผู้จัดการขี้เมานะครับ
อ่า
อืม
พี่มาสามสี่รอบมึงยังพูดชื่อร้านกูไม่ถูกเลย
เธอเธออะไรเธอเธออะเธอเธออะ
เธอเธอกระทะค่ะพี
โอ้แล้วกระทะเธออยู่ไหนล่ะ
่ <laughs>